นี่เลย อกไก่ กับโครงโครงไก่บดเนี่ย เราต้องหลอกล่อเขา เขาไม่กินข้าวพร้าวเอาลูกอะ นี่แม่ไม่อยู่สามอาทิตย์เห็นไหม เขาก็กินอยู่ เราก็ต้องล่อป้อนเขาน่ะเห็นไหม ร่างกายเขาจะได้แบบไอ้นั่นไง อันนี้ไม่สนใจอะไรเลย หมาถึงได้ตาย พะเมามา เข้ามามาลูกมา เข้าเมามา อ่ะ ให้เขาเมาบ้าง เออเอออ่ะ จะกินช้าๆลูกกินช้าๆ เองจะงับมือแม่ทำไม เขาเมากินช้าๆ อ่ะ อันนี้ของเขาเมาอ่ะ เออเท้าอ่ะ อ่ะ กินช้าๆลูกกินช้าๆ แน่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  กินช้าๆลูกกินช้าๆ ผอมหมดไปสามอาทิตย์ เดี๋ยวแม่เป่าก่อน เห็นไหม เขาก็เขากินแบบนี้ดีๆเนี่ย เอามาอ่ะ เออ จะได้แข็งแรงไวๆตัวกินพวกเนื้อ เนื้อสัตว์นะ มีโปรตีน อาหารห้าหมู่เห็นไหม มัวแต่ขี้เหนียวตัง อีนางลูกหมีให้หมาน้อยเขากินก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม ไม่อยู่จมูกก็โดนเขากัดเห็นไหมเขาเมา ลูกหมีไปก่อน ลูกหมีไปก่อน ให้พวกเด็กๆก่อนลูก อ่ะ อ่ะเขาเมาอ่ะ เห็นไหมเขากิน ทำไมเขาจะไม่กิน ถ้าป้อน ถ้าใส่ใจเขา จะปล่อยให้เขาตายเหรอ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เขาก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อเหมือนเราเนี่ย เรายังไม่อยากตายเลย เอาลูกอ่ะ เขาเมา อ่ะอ่ะ ปล่อยให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วยนะ เห็นไหม โดนกัดอีกแล้ว